สำหรับคนที่เกิดราศีนี้นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าความรักมาแรงมาเต็มหากมีความรักทุกอย่างก็จะดีตามอ่ะแล้วอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับเมื่อดีตามปุ๊บการเงินก็จะดีตามอ่ะอย่างไรมันดีอย่างไรใครจะมาให้โชคลาภเราดีขนาดนั้นต้องดูในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่channel ของลับตาครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของราศีเมถุนครับคนที่เกิดระหว่างวันที่15มิถุนาครับถึง15กรกฎาคมครับเรื่องราวอย่างไรพฤษภารออยู่ครับมาขอยิบไพ่ชุดแรกเลยนะฮะเอาชุดเกี่ยวกับเรื่องการงานก่อนดีกว่าครับ <laughs> มาโอ้แปลกเนาะปกตินี่จะจับเรื่องความรักก่อนนะครับอ่ะการงานครับผม มาหน้าที่การงานครับในช่วงนี้บอกเลยว่าท่านอินดี้สุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครยัง เขาเรียกว่ายังไม่มีงานทำในตอนนี้หรือว่ากำลังว่างอยู่นะครับตอนนี้บอกได้เลยครับคุณพยายามหาความว่างคุณให้เป็นประโยชน์หาความว่างว่ะใช้ความว่างคุณให้เป็นประโยชน์ในการหางานครับ เป็นไปได้ครับในเมื่อคุณชอบท่องเที่ยวที่จะทำชอบท่องเที่ยวนะครับคุณจะทำท่องเที่ยวเพื่อเป็นเงินได้ครับแต่ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงมันโดนโควิดเนาะแต่แน่ๆครับช่วงนี้เรากำลังหาข้อมูลอยู่นะครับช่วงนี้คุณอยากรู้สึกว่าการหาข้อมูลของคุณคุณจะสนุกสนานกับมันมากนะครับแล้วก็ชอบท่องเที่ยวไปไหนก็ชอบพูดคุยกับคนอื่นขนาดที่ยังไม่ได้ท่องเที่ยวจริงๆแต่ได้มีโอกาสไปซื้อของหน้าบ้านไปอย่างชอบพูดคุยคนอื่นชอบพูดคุยความฝันของตัวอื่นให้คนอื่นได้ฟังดังนั้นแบบแปลกดีทีเดียวบางครั้งเราอาจจะเอายิบความฝันนั้นมาทำงานของคุณก็เป็นไปได้นะครับและก็ในช่วงนี้ครับบอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณอย่าค่อนข้างที่จะ ทำงานแบบอิสระมากมายนะจะทำมันยังก็ไม่มีใครว่านะครับแล้วรวมไปถึงครับอาชีพที่อยู่กันนานๆอาชีพที่อยู่ด้วยกันนมนานก็คือข้าราชการครับช่วงนี้บอกได้เลยว่าข้าราชการคุณค่อนข้างที่จะ ฟรีดอมมากกว่าเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการทำงานที่บ้านนะผมบอกเนาะการทำงานที่บ้านและยังมีการทำงานที่เพิ่มเข้ามาก็คืออาชีพอิสระที่คุณพยายามคิดอยู่ครับถ้าใครมีงานประจำอยู่แล้วนะอย่างที่ผมบอกไปช่วงนี้คุณพยายามคิดอย่างได้เสรีเลยทีเดียวนะอาจจะทำงานอาจจะขายของอาจจะขายลูกชิ้นอย่างหน้าบ้านอาจจะขาย สลัดส่งอย่างพวกเนี้ยมันเป็นไปได้ที่จะมาเพราะว่าช่วงนี้คุณบ่ได้คิดถึงเรื่องรายได้ที่จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยคุณที่ต้องการทำให้มันสนุกสนานเท่านั้น คุณมีความคิดแค่ว่าขอให้ทำงานแค่สนุกสนานเท่านั้นอันนี้คือโจทย์ของคุณจริงๆนะไม่ได้แคร์อย่างเลยถึงแม้ว่ามันล้มไปก็ช่างมันฉันยังน้อยฉันก็ได้ทำนะครับอันนี้ยกตัวอย่างคือว่าอาชีพเสริมเข้ามาถ้าใครทำอาชีพอิสระหรือว่ากำลังตกงานอยู่ในช่วงนี้คุณยังบ่ค่อยที่จะเสียใจอย่างสักมากมายสักเท่าไหร่เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสครับเป็นการพักผ่อน โดยการที่คุณหาข้อมูลโดยการที่คุณท่องเที่ยวในอินเทอร์เน็ต คุณพยายามหาอย่างหลายๆอย่างที่มาทำเพื่อที่จะได้ สนองนี่ตัวเองในกรณีที่เมื่อก่อนคุณยังไม่ค่อยได้ทำครับดังนั้นบอกแปลกดีทีเดียวที่ช่วงนี้ หน้าที่การงานคุณอาจจะหยุดชะงักไว้แต่เรื่อง แนวคิดคุณอาจจะโผล่แพลนโผล่ฟู่ฟ้ามาเลยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นไปได้จริงๆว่ะนะ ถ้าใครอยู่สายงานนี่อยู่อ่ะค่อนข้างที่จะพุ่งเลยแล้วก็ถ้าใครเป็นนักคิดครับในช่วงนี้บอกได้เลยว่าความคิดของคุณค่อนข้างจะฟุ้งซ่านเฟ้อมากเลยความคิดเยอะมากครับเยอะจนที่อยากจะยิบอย่างทำอย่างบัดได้มันเยอะเกินไปดังนั้นตีกรอบครับพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างนะทำอย่างนี้มันแบบตรงโจทย์เราทำอะไรทำอย่างที่มันตรงโจทย์เรานะครับคุณผู้ชมครับนะคุณจะสร้างเงินมันได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะ <laughs> อันนี้จริงๆนะครับ ดูเรื่องนะความคิดเอ้ยก็ดูดีครับเรื่องการเงินเอ้ยคุณก็มาครับเรื่องอันนี้เราขอบอกว่าถ้าใครเป็นอาชีพ ศิลปินนะประมาณอย่างนี้คุณมีเวลาได้คิดงานเยอะแยะเลยแต่ถ้าคิดให้ตรงทางนะคิดให้ถูกกรอบนะครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาเมื่อใดนะคุณจะโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมสำหรับ คนเกิดราศีนี้ถ้าใครมาเป็นสายนี้โดยเฉพาะนักดนตรีนะที่แบบช่วงนี้บอกค่อยๆไปได้ทำงานกันนะครับถ้าใครสร้างผลงานผ่านทาง YouTube เอ่ยสร้างผลงานเอ่ยอย่างเอ่ยจะว่ามันโดนจริงๆมันพวกพระมันดังได้เลยทีเดียวนะครับเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสครับสำหรับราศีนี้นะครับผม เราวกเข้ามาดูเรื่องความรักครับมา ความรักครับสำหรับคนโสดครับมาคนโสดครับบอกได้เลยว่าเดือนนี้เตรียมรอคอยสิ่งที่มากระทบกับคุณเลยทีเดียวนะโอเคครับอาจจะเป็นการที่พูดคุยกันมานมนานแล้วกับคนที่คนรักสำหรับคนโสดอยู่แล้วมีคนเข้ามาชอบคุณนะช่วงนี้ก็เข้ามาในลักษณะที่แบบว่าโซเชียลเอ่ยการทักทายกันบ่อยๆเอ่ยก็มีเหมือนกันมีเพื่อนเข้ามาคุยมีคนที่จะเข้ามาพูดคุยในหลายชนชั้นของอายุเลยทีเดียวนะครับถือว่าคุณเสน่ห์แรงในเดือนนี้สำหรับคนโสดนะครับก็เป็นไปได้ที่จะพัฒนาความรักครับนะไปไหนมาได้ก็ส่งข้อความหากันนั่นแหละครับนั่นก็คือเขาเรียกว่า อะไรอย่างนะเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์แย่ๆแยบๆไปเพื่อนคุยคุยกันไปถูกคอกันว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าใครคุยแล้วรู้สึกแบบรู้สึกดีกับเขาลองศึกษาเขาดูครับแต่อย่างไรครับวางแผนให้ดีนะบดีให้เปิ้นได้โดนบดีให้เฮา โดนจุบดีให้เขาเรียกว่าไงบดีให้เขามาจุเฮานะครับนี่ก็วางแผนไว้ดีเหมือนกันแต่ถามว่าถ้าใครดูดีๆก็เช่นเดียวกันครับโผล่ได้เหมือนกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับโผล่ได้เหมือนกันความรักกับพัฒนาความรักได้เป็นมนุษย์แฟนได้ก็เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นครับโอกาสวิกฤตมันเปลี่ยนเป็นโอกาสที่จะมองหาสิ่งเล็กๆที่ขึ้นมาได้เราก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนโสดนะแล้วก็คนที่กำลังอกหักมาครับอกหักมาเป็นเวลานมนานนมนานหรือว่าอกหักเมื่อวานวันนี้ก็ได้แฟนใหม่เอ้ยขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ นะครับรอก็ยังมีการรอคอยครับรอคอยเข้ามาซึ่งถ้าใครอกหักมาก็ยังมีคนที่ดามใจและเข้ามาได้รวดเร็วเลยทีเดียวคนที่เข้ามาดามใจเรานะครับอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับคนที่เริ่มร่วมงานกันมาก่อน อาจจะเป็นแฟนเก่าเก่าเก่านู่นเก่าภาคแรกเลยนะแล้วมาเจอภาคนี้มาคุยกันมาขอคืนดีมีสิทธิ์ปิกไปสปาร์กกันแต่ไม่ใช่โจทย์ปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ขอให้บอกว่า ว่ากันไปตามนั้นเขาอาจจะขอโอกาสคืนดีเขาอาจจะขอโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วแต่เราครับเราจะเลือกเขาหรือไม่เขาพัฒนาแล้วหรือยังสุดท้ายมาเราตัดใจเขามาได้จากคนภาคแรก <laughs> จากคนภาคแรกนะผมคุยกันนั้นแบบนี้เลยนะประมาณนี้ครับแล้วก็ตามไปด้วยครับผมมา ชีวิตมนุษย์แฟนครับมนุษย์แฟนก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอย่างเซอร์ไพรส์กับแฟนอยู่เสมอครับแล้วบอกว่าความรักเป็นไปได้ด้วยดีนะครับความรักมีเองที่โรดโผนเจออย่างสิ่งใหม่ๆที่พร้อมที่จะไปด้วยกันได้นั่นแหละครับนั่นแหละเนี่ย อิจฉาคนที่เกิดราศีจริงๆนะครับนี่บอกไปนะครับถ้าเมื่อใดมนุษย์แฟนเข้าใจนะครับการทำงานของคุณคิดงานได้เต็มที่ครับเงินทองก็จะเข้ามาเรื่องการงานก็วิ่งแร่นวิ่งพันนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นคิดไม่ได้ทำงานเนาะทำค้าขาย มนุษย์แฟนเข้ามาช่วยการค้าขายแบบมีอาร์ตหน่อยๆมีลูกเล่นหน่อยๆออนไลน์หน่อยๆคือแบบอาจจะโผล่เรื่องเงินเรื่องทองมาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนมนุษย์ครอบครัวครับที่แต่งงานกันไปแล้วนะครับอยู่กันมาได้นานช่วงนี้ก็รู้สึกว่าคุณจะรักใคร่กันปกติอาจจะรักแบบแอบๆอาจจะฮักแบบ คิดถึงแบบห่างๆแต่คุณค่อนข้างยังรู้สึกรักมนุษย์คนมนุษย์แฟนมากขึ้นมนุษย์สามีภรรยานะฮักคนรักมากขึ้นรวมไปถึงครอบครัวที่ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้ความรักเราก็ ว่ากันไปเนาะตามนั้นนะครับคุณผู้ชมมาอย่าลืมครับนะพูดคุยกันมันๆนี่อย่าลืม Subscribe ให้ผมก็แล้วกันนะ <laughs> นี่ว่าขอเนาะครับบัตรไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆนะครับเอาไว้อัปเดตมาส่วนเรื่องการเงินครับเรามาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าการเงินก็เป็นไปได้สวยครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าช่วงนี้จะดู ภาวะเศรษฐกิจของโควิดนะครับแต่คุณก็ยังค่อนข้างยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือในการเงินของคุณครับยังมี backup ที่ดีคุณยังมีญาติเครือญาติพ่อแม่พี่น้อง ที่จะช่วยเรื่องเงินของคุณครับในปนวิกฤตนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วซ้ำบ่ปอครับ และมากไปกว่านั้นนี่เนาะถ้าภาษากลางนะครับ คุณก็ยังได้เขาเรียกว่ามีโอกาสมีโชคมีลาภเกี่ยวกับครอบครัวคุณ การเงินการทองนะครับก็จะมาจากครอบครัวคุณดังนั้นที่ผมบอกไปถ้าเมื่อไรนะครับชีวิตคู่นะครับ เดินทางไปด้วยดีเนาะ สนับสนุนกันไปนะครับการหางานหาเงินในราศีนี้นะครับแบบแปลกเลยทีเดียวที่เงินทองมันจะเข้ามาไพ่ถือว่าลักษณะที่ไพ่ที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีนี้นะถ้ามันยังก็เป็นเงินเป็นทองจริงๆถึงแม้ว่าอยู่ในช่วงวิกฤตก็ตามนะครับนี่ต้องบอกอู้อย่างนักเนาะมีคนใหญ่คนโตช่วยเหลือโอ้สบายนะครับ อ่ะเรื่องสุดท้ายครับนะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ โชคลาภครับ โอ้โหโชคลาภมาแล้วครับ อย่าลืมครับโชคลาภมาจากคุณเคยช่วยเหลือคนที่ คุณเคยช่วยเหลือคนที่เคยทุกข์ยากมาก่อนใช่ไหมนะครับ <laughs> เอาภาษาไทยนี่มันยากเนาะนะครับถ้าใช่นะครับคุณผู้ชมครับคนพวกนั้นครับจะหาผลบุญเข้ามาทดแทนคุณเองนะครับและรวมไปถึงครับอย่างที่บอกเลยว่ามีพรวิเศษเลยสำหรับราศีนี้นะพรมาจากครอบครัวครับถ้าเมื่อใดคุณดีจากนะดีจากครอบครัวปุ๊บนะครับบรรทัดฐานชีวิตดีความรู้สึกดีนะทุกอย่างมันจะดีตามมาครับโชคลาภก็จะเข้ามาเงินทองก็จะเข้ามาจริงๆมันมามีความเครียดไงครับถ้ามันมามีความเครียดปุ๊บทุกอย่างให้กำลังใจกันได้เงินทองก็หามาได้อาชีพก็มีสร้างขึ้นมาใหม่ทุกอย่างมัน perfect มันไปกันด้วยดีดังนั้นบอกได้เลยว่าราศีนี้นะครับ ชัดเจนที่ความรักครับเมื่อใดความรักเต็มเปี่ยมครับการงานการเงินมาแน่นอนครับจริงๆนะครับขอบอกเลยหลักๆเลยนะบอกเลยขอเชียร์เลยถ้าใครอยู่ราศีนี้นะบอกเพื่อนมนุษย์แฟนเลยนะครับบอกว่าฟังเลยว่าขอช่วยกันหน่อยเถอะช่วงนี้กำลังดีอย่ามาขาดโชคมาขาดลาภจัดสักดอกหนึ่งนะว่ากันไปตามนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือการพยากรณ์ของ channel ของลับตาครับถ้าใครชอบใจอย่างไรก็ ช่วยชมช่วยแชร์กันตัวก็แล้วกันนะครับแล้วก็เราจะมีเรื่องราวแบบนี้นะฮะ นะพูดทุกๆเดือนนะครับสำหรับราศีนะแต่ถ้าเป็นส่วนบุคคลนะครับสมมติว่าเกิดวันไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับผมจะได้ตอบคอมเมนต์ไปแล้วก็พยากรณ์เป็นวันเป็นวันไปก็แล้วกันนะครับอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันโอเค นะครับและนี่ก็คือการพยากรณ์ของช่องของลับตาครับชอบใจกันอย่างไรอย่าลืม Subscribe แล้วก็โลโก้กระดาวให้ผมก็แล้วกันนะครับอย่างไรเจอกันคลิปหน้าครับขอให้ราศีนี้โชคดีกับความรักและการเงินครับผมสวัสดีครับ